ตื่นเต้นหนักใบเฟิร์นเกือบเป็นลมหลังคว้ารางวัลนำหญิงนาฏราช สวมบทบาทสาวข้ามเพศในบทนิราจากละครใบไม้ที่ปลิดปลิว ได้ใจคนดูทั้งประเทศที่ชื่นชมฝีมือการแสดงสุดท้าทาย สำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนก ลือวิเศษไพบูลย์ได้เปิดใจหลังคว้ารางวัลนักแสดงนำหญิง รางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ไปครอง ซึ่งเธอบอกเกินความคาดหมาย หลังทราบผลถึงกับเข่าอ่อนด้วยความตื่นเต้น ซึ่งนักข่าวได้ยินว่า ลุ้นจะเป็นลม ซึ่งสาวใบเฟิร์นจึงตอบว่าไม่ลุ้นดีกว่าค่ะ เรียกว่าพอรู้ผลแล้วเลยขาอ่อนตื่นเต้น เราไม่ได้คิดเตรียมใจมาว่าไม่ได้แน่นอน เรียกว่าได้รับกลับมาเกินกว่าที่คาดหวังในทุกทาง ถามว่าหายเหนื่อยไหมก็หายเหนื่อย แค่คนชอบละครมันหายเหนื่อยแล้ว เราก็เลยไม่คาดหวังมาขนาดนี้